สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยกับผมแมนโกศินทร์ครับ ที่เพจ Player Number 10 แล้วก็ทาง Line @sportnews นะครับ วันนี้ข่าวบอลไทยต้องบอกเลยว่าโคตร exclusive นะฮะแล้วก็เป็นข่าวใหญ่มากด้วยนะครับสำหรับแฟนบอลไทยถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะ เพราะว่าผมเมื่อกี้ก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้ ผมก็ได้คุยกับ คนใกล้ชิดดูแลธีรศิลป์แดงดามานะครับ จริงๆผมคุยกันมาเรื่อยๆอยู่แล้ว เรื่องที่ว่าธีรศิลป์จะกลับเมืองไทยนะฮะอันนั้นก็คุยกันมาเรื่อยๆอยู่ ทีนี้เมื่อกี้เนี้ยนะฮะคุยกันปรากฏว่าตอนนี้ 100%ละนะครับ จะใช้คำว่า 99.99%ก็ได้นะครับเผื่อหรือเพื่อขาดเอาไว้ว่าธีรศิลป์แดงดานะครับมกราคมนี้ในช่วงตลาดรอบ 2 ของไทยลีก จะย้ายกลับมาเล่นฟุตบอลไทยลีกแน่นอนนะครับ โดยที่จะเป็นการซื้อขาดกลับมานะครับ เพราะว่า ธีรศิลป์เนี่ยเซ็นสัญญากับชิมิสึเอสเพาไปด้วยสัญญาซื้อขาด 2 ปีจากเมืองทองครับซื้อ 2 ปีนะครับ แล้วก็ในสัญญาที่เขาเซ็นกันไว้ ไม่ได้มีการระบุนะฮะว่าจะต้องกลับเมืองทองหรือว่าเมืองทองจะได้คุยเป็นทีมแรก อันนี้ไม่ได้ระบุไว้ในสัญญา เพียงแต่ว่าก็เป็นการรับปากเอาไว้ว่าถ้าจะย้ายกลับเมืองไทยจะบอกเมืองทองเป็นที่แรกให้คุยกันก่อน แต่ว่าไม่ได้มีเป็นสัญญาลายลักษณ์อักษรว่าจะต้องย้ายกลับมาเมืองทอง และตอนนี้สโมสรที่สนใจก็มีหลายทีมนะครับ โดยที่ทีมเต็งคงไม่ระบุชื่อทีมละกัน ก็จะมีทีมที่กำลังเรียกว่าช้อปปิ้งนักเตะอย่างสนุกสนานนะครับ อยู่ประมาณ 2-3 ทีมนี่แหละนะฮะไม่เกินนี้ ที่มีโอกาสสูงที่จะได้ธีรศิลป์แดงดามาร่วมทีมนะครับ ถามว่าเป็นเพราะถอดใจหรือเปล่าบางคนเขาจะวิจารณ์กันอย่างนั้น หลังจากที่ผมลงไปในเพจเนี่ยคนก็บอกว่าถอดใจแล้วเหรอยอมแพ้แล้วเหรอ จริงๆต้องบอกว่ามันมีหลายเหตุผลนะครับ อย่างแรกอ่ะก็คือเรื่องของครอบครัวเลยสำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่ามุ้ยเนี่ยผมเคยพูดวันก่อนแล้วว่าเขาเพิ่งจะได้ลูกชายคนที่2นะครับ ซึ่งแฟนของเขาน้องบีบีเนี่ยก็เพิ่งจะคลอดในช่วงที่มีการแพร่ระบาดโควิด -19 แล้วมุ้ยอยู่ที่ญี่ปุ่น ยังไม่เคยเจอหน้าลูกเลย มีแต่การแชทแล้วก็การวิดีโอคอลหากัน พ่ออยู่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ครอบครัวอยู่ที่เมืองไทยอย่างนี้ เขาก็ค่อนข้างจะคิดถึง แล้วก็ลูกคนโตคือ น้องมาดริดเนี่ยเขาก็กำลังมีการย้ายโรงเรียนอะไรด้วย ก็น่าค่อนข้างจะเป็นห่วงอยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของฟุตบอล คือระดับธีรศิลป์แดงดาเนี่ย เหมือนไม่ต้องมีอะไรให้พิสูจน์แล้ว เพราะว่าเขาก็ผจญภัยพิสูจน์ตัวเองมาหลายที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ที่ไปอัลเมเรียก็ยังกลับมาเมืองไทยได้ไปอยู่สเปนมา 6 เดือนประมาณ 5 เดือนนิดๆนะฮะแล้วก็ไปสวิตเซอร์แลนด์ก่อนนั้นที่ไปเซ็นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไปอยู่กับกราสฮอปเปอร์ซูริก อ่ะก็เป็นช่วงหนึ่งที่ก็พยายามที่จะหาความท้าทาย มาอยู่กับสโมสรนี้ญี่ปุ่นก็เป็น 2 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่เล่นให้กับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาแล้วก็มาอยู่กับเนี่ยนะครับชิมิสุเอสเพาซึ่งเป็นการซื้อขาด ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าจะซื้อไปเท่าไหร่ เพราะว่าตอนที่ ทางชิมิสึซื้อไปเนี่ยตัวเลขผมระบุไม่ได้เหตุผลคือถ้าบอกไปเนี่ยคือมีปัญหาแน่เลยเพราะไม่รู้ว่า สโมสร ที่ขายไปอย่างเมืองทองเองเนี่ยตัวเลขที่ได้รับกับตัวเลขที่ทางนู้นมันจะตรงกันหรือเปล่าอันนี้เลยไม่พูดดีกว่าว่าตัวเลขเท่าไหร่แต่ซื้อกลับมาด้วยความที่หลังจาก ปีนี้ผ่านไปก็จะเหลือสัญญาอีก1ปีการซื้อราคาก็จะตกลงมาแต่ก็ยังเป็นหลัก10ล้านขึ้นไปนะครับจะ10-20ล้านก็ว่าไปเดี๋ยวนี้ก็มีทีมติดต่อแล้วนะครับแล้วก็น่าจะมาเล่นไทยลีก 100% เลยแหละนะครับ ส่วนอีกหนึ่งอันอีกหนึ่งเรื่องที่ ผมอยากจะแตะนิดเดียวพอนะครับเพราะว่า แตะเยอะยังไม่ได้คือไม่ใช่แค่ธีรศิลป์แดงดาครับ จะมีนักเตะไทย คนอื่นอีกนะฮะที่เล่นในเจลีกตอนเนี้ยกลับมาเล่นในไทยลีกซึ่งก็คาดว่าคงจะเป็นหลังจบฤดูกาล นะครับหลังจบฤดูกาลของเจลีกก็คือปลายปีนี้นั่นคือเดือนมกราคมปีหน้าเนี่ยอาจจะมาเลยนะครับ อันนี้ผมปลายเปิดไว้แล้วกันว่าไม่บอกว่าเป็นใครผมเชื่อว่าคนฟังคนผู้ชมคุณดูเนี่ยก็คงจะเดาไปในทางเดียวกันแต่ผมจะบอกแค่อย่างเดียวว่าไม่ใช่คนที่คุณเดานะฮะแน่ๆที่ว่าอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่มุ้ยจะกลับมาเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่คนที่คุณคิดไว้แหละนะครับส่วนใหญ่คงจะคิดผิด จะค่อนข้างเหนือความคาดหมายด้วยนะฮะอ่ะก็วันนี้ข่าวบอลไทยประมาณนี้นะครับแต่อีกคนนึงแต่เยอะไม่ได้เดี๋ยวมีปัญหานะฮะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสำหรับข่าวบอลไทยครับวันนี้ผมแมนโกศินทร์ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ